ยกไปยังนครมิถิลา ตอนนี้หนุ่ยนี่ตินอาณาจักร งอหรือยามนงลักนางมันลา ที่เรามาเป็นเจ้าสถาน มีลันลูกยาหน้าหนุ่ยนะ แต่มาช่วยบัญชาการเราบริงานแผ่นดิน ตอนนั้นอยู่ในตินนคร เธอยังกาดกูหรือจูจืน เอานาลาน รื่นชีวิต ขาดคู่นี้จูจืนมาร่วมรื่นชีวิต แม่ก็สตรีไงคนดีรวมมอง มาทุกกษัตริย์ นู่นาก็มาตัดมารอน มานอนร้องไห้ลูกบ่าวมีใบใจ ลันเลอเตอมีใบใจ นิ่งเสียงอาเมียก็ไม่ได้ นัวอาเมียไม่ได้ อย่าร้องไห้แม่จะก็นางไม่ โลกเรานี้นารีมันมากมีต้มไป โลกกว้างใหญ่มีใจใบพุทรา มีลาลามีใจใบพุทรา มิลันลูกรักของแม่ โอ้ยนี่ถ้าแม่ไม่เห็นด้วยตานี่แม่ไม่เชื่อนะเธอรู้ไหม นี่แม่จะบอกให้เธอฟังอะไรสักอย่าง แม่หวังว่าคำกล่าวคำพูดของแม่นี่จะทำให้เธอมีอารมณ์ดีขึ้นมาบ้าง อะไรผู้หญิงคนเดียวที่ต้องมาเปลี่ยนนิสัยของแม่ จะอย่าลืมอย่าลืมนะลูกรัก ต่อไปมิลันต้องเป็นองค์ราชาในนครมิถิลาไม่ใช่เหรอ จริงไหมมาลินหลานนะ ใช่แล้วค่ะ พี่มิลาน พี่อย่าไปเสียอกเสียใจที่องค์หญิงสุภาวดีของนครเหมราไม่ต้องการแต่งงานกับพี่ เอ้ยสักวันหนึ่งจะต้องเอาน้ำตาเช็ดหัวเข่าที่สูญเสียสิ่งที่ควรจะได้จริงไหมคะคุณน้ามันลาใช่แล้วหลานมาลิน องค์ราชาเจตรัตน์นะลูก ก็เป็นกษัตริย์ที่โง่ที่สุดเธอรู้ไหมแม่เพิ่งจะเห็นความโง่ขององค์ราชาในนครเหมราด้วยเรื่องนี้ ขอพูดกับแม่บ้างสิปล่อยแม่พูดอยู่คนเดียวอะ แม่มันลา ยิ้มหน่อยสิลูกผมอยากจะยิ้มแต่ดวงใจมันไม่อยากยิ้มความรู้สึกมันไม่อยากยิ้ม ก็จะมาอารมณ์เสียกับแม่แล้วมันจะได้อะไรอะมิลัน แม่ฮะ เมื่อกี้แม่บอกว่าองค์ราชาเจตรัตน์ในนครเหมรานั้นเป็นกษัตริย์ที่โง่อย่างนั้นหรือแม่ ฮะ ที่แม่พูดยังไง ไหนแม่มีเหตุผลตรงไหนว่าเขาเป็นกษัตริย์ที่โง่ อ้าวมิลันไม่จะถามเธอสักคำที่ไก่ไหนลูกไม่อยากกินข้าวเปลือก มนุษย์ไหนอยากไม่อยากแสวงหาโชคลาภไม่อยากได้ความยิ่งใหญ่ในโลกนี้ไม่จะถาม นครเหมรากับนครมิถิลาเราน่ะมันก็ไม่ใหญ่โตไปกว่ากันเท่าไหร่หรอก มันมีพรมแดนอยู่ใกล้ชิดติดกัน องค์ราชาเจตรัตน์มีพระธิดาพระองค์เดียวคือองค์หญิงพระสุภาวดี จริงไหมจริง แล้วมิลานลูกของแม่ นี่คือรัชทายาทที่จะเป็นองค์ราชาต่อไปในอนาคตแม่ฮะประโยคหลังเป็นไปไม่ได้ อะไรพี่มิลานเป็นไปไม่ได้ยังไงอะ ตอนแรกผมเชื่อว่าแผนการของเราจะสำเร็จ แม่จับองค์ราชาแสงเพชรไปคุมขังเอาไว้ไปกักขังเอาไว้ แม่พยายามทรมานทรกรรมทุกรูปแบบเดี๋ยวนี้ดวงพระเนตรทั้งสองขององค์ราชาแสงเพชรจะบอดมืดสนิทอยู่แล้ว เพื่อจะลงพระรามาภิไตยยกราชบัลลังก์ให้กับผม แม่ออกข่าวให้พี่น้องประชาชนในนครมิถิลาเขาเข้าใจว่าองค์ราชาสละราชบัลลังก์ออกผนวชบวชตน และแม่ยังคิดอยู่ตลอดเวลาว่านี้คือความลับใช่ไหมแม่ ถ้าใครมันรู้กันแต่พวกเราไม่จริงไม่จริงที่สุด องค์ราชาแสงเพชรถูกกักขัง องค์ราชาเจตรัตน์ในนครเหมราเขาไม่ยอมยกพระธิดาแต่งงานกับผมเขารู้เรื่องนี้ มิทันนี่เธอเอาอะไรมาพูดให้แม่อารมณ์เสียแต่เช้าเรื่องจริงแม่เราต้องระวัง ในพระราชสารที่เขาส่งมาให้แม่ เขาบอกว่าเขายินดีใจพระธิดาเขาแต่งงานกับผมแต่ต้องนำองค์ราชาแสงเพชรไปในวันวิวาห์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นองค์ราชาหรือว่าจะเป็นนักบวช นี่แสดงว่าเขารู้ไม่ใช่เหรอแม่ แม้แต่พระธิดาที่สูญหายไปผมเองก็ไม่มั่นใจว่ายังมีชีวิตอยู่อีกหรือไม่ มิลัน นี่จะเชื่อแน่เลยลูกว่าองค์ราชาเจตรัตน์รู้ว่าเราจับองค์ราชาแสงเพชรคุมขังแน่นอนที่สุดแม่มีว่าข่าวนี้จะถูกเปิดเผยไปเมื่อไหร่เท่านั้น พี่น้องประชาชนในมิถิลาจะลุกฮือขึ้นมาคราวนี้แหละเราจะเป็นหมาหัวเน่าชีวิตเราจะเข้าสู่หลักประหารชีวิต โอ้ถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงอะนะ เปลี่ยนแผนการ องค์ราชาเจตรัตน์รู้มากไปซะแล้วรู้จักอีนางมันลาน้อยไปแล้ว มิลันครับผมเตรียมกองกำลังลูก กองกำลังเท่าไหร่แม่ทั้งหมด ไปไหนบุกนครเหมราแย่งพระธิดาขององค์ราชาเป็นเมียเธอซะก่อนที่ทุกสิ่งจะถูกเปิดเผย คราวนี้นะมิลันลูกแม่ความลับมันจะต้องเกิดขึ้นจริงไหม ลูกก็มาเป็นเมียเธอจุดหรือแต่งมันก็เหมือนกัน ตกลงไหม ถ้าอย่างนั้นเราจัดการวันนี้พรุ่งนี้ประกาศศึกสงคราม งอตามียอมรับ มีละนะนี่เราต้องรบ เอานานูนาก็พบรัก เตรียมพลปัก โยตาแล้วนิติปารายาย ก็จะบุกแกมารา ตอนนี้แยงนาใหญ่จะตั้งไว้ในนคร ตอนนั้นป่าตอนการสงคราม ตอนประกาศสงคราม นี่แหละครับพี่น้องคนที่ไม่มีธรรมะคือนางมัลลา นายมิลันและมาลิน ตนเองกระทำความผิดเมื่อเขาตักเตือนชี้แนะให้สำนึกโกรธครับ โกรธแล้วไม่พอยังพยายามยัดเยียด ความชั่วของตนเองให้คนอื่นต้องรับภาระด้วย กองกำลังของนครมิถิลาถูกเตรียมพร้อมศึกสงครามได้ประกาศขึ้นเป็นอย่างทางการ พรมแดนระหว่างมิถิลาและเหมราถูกปิดตายสนิททันที ภายใน3 เดือนมิถิลาจะบุกแย่งพระธิดาเหมราให้ได้ การขายการค้าเศรษฐกิจทุกอย่างการไปมาหาสู่ต้องหยุดชะงัก เพื่อสนองความต้องการของมันลาเพียงผู้เดียว ผลมันจะเป็นรูปแบบใดครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ ณ สถานที่ตรงนี้ก็เรียกกันว่าหมู่บ้านหนองเปรียง หมู่บ้านหนองเปรียงเป็นย่านในตำบลชนบทครับพี่น้อง ประชาชนส่วนใหญ่ก็มีอาชีพทางด้านการเกษตรหรือเป็นเกษตรกร วันนี้นายหนูนุ้ยและนายเท่งสองเพื่อนรัก นั่งสนทนาหารือจับเจ้า ปรึกษาปัญหาชีวิต อยู่ณที่ศาลาริมถนนใหญ่ของ หมู่บ้านหนองเปรียง ก็จะสนทนาหารือกันด้วยเรื่องใดสาระใดติดตามมาเลยครับ